ที่ชุมชนวัฒนธรรมบ้านป่าคาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมชุมชนผูกแขนผู้เฒ่าตุ้มโฮมเผยแพร่วัฒนธรรมผู้บ่าวไทยบ้านป่าคา ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาวตวงทิพย์จินตเวชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 11และหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่บ้านหนองยาวหมู่ที่ 12 ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นางสาวปริมพรศรีวงศ์รักษ์ผอ.กองสวัสดิการสังคมอบจ.อุบลราชธานีร่วมพิธีเปิดงานครบรอบ 3 ปีโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ 3 Anniversary Love and Share รักและแบ่งปันโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธี นายอภิศักดิ์ทองกรึงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนอุทยานธรณีอุบลราชธานีอุบลราชธานีจีโอพาร์คสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนณห้องประชุมจันผาอุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียม โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานีร่วมสนับสนุนศึกมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์อุบลราชธานีที่จัดขึ้นณลานกิจกรรมสุนีทาวเวอร์อุบลราชธานีทั้งนี้โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานีร่วมสนับสนุนรถ ambulance และบุคลากรทางการแพทย์เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนที่เข้ามาร่วมงานอย่างคับคั่ง นางสาวขวัญพทูอัครจันทร์ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้าน SUKSAMRAN ได้จัดงานเปิดบ้านวิชาการ SUKSAMRAN OPEN House 2025 เรียนสนุก SUKSAMRAN งานสำเร็จครั้งที่ 1 โดยได้รับเกียรติจากนายจีรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเป็นประธานในพิธี เกิดเหตุไฟไหม้บ้านหนึ่งหลังที่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 4 ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีผู้อาศัยจำนวน 5 คน มีนายปรีชาบุญรักษ์อายุ 57 ปีเป็นเจ้าบ้าน การช่วยเหลือเบื้องต้นใช้รถดับเพลิงจากอบต.เมืองเดช 2 คัน เพลิงสงบเวลา 14 นาฬิกามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษา and Job Fair 2025 สร้างโอกาสร่วมงานบริษัทชั้นนำแก่นักศึกษาและศิษย์เก่าซึ่งมีบริษัทชั้นนำกว่า 30 บริษัท นอกจากนี้ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมการฝึกอาชีพอิสระ วิทยากรมืออาชีพ โดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวนมาก ณ โรงอาหารกลางหนึ่ง เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขอเชิญร่วมชมการแข่งขัน Project Pitching ระดับปริญญาตรี ในงานวันเทคโนโลยีวิศวกรรม 2568 NTech Day 2025 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 13 น.ถึง 15 น.30 น.ที่ลานกิจกรรมชั้น 1 EN6 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยสมาคมศิษย์เก่าเทาชมพูจัดกิจกรรมงานคืนสู่เหย้าเทาชมพู ฝึกหัดครูสู่มหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสครบรอบ 33 ปีพระราชทานนามราชภัฏ 14 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลอธิการบดีเป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน